ทำธุรกิจห้องเช่า มีเคเบิลทีวีให้ลูกค้าดู มีค่าใช้จ่ายทุกเดือน ดูหนังซ้ำๆ คุณมีปัญหาเช่นเดียวกับผมเปล่าครับ ผมมีคำแนะนำมาให้คุณครับ
Questionable.
Looks like you got yourself a babysitter.
Young men holding an unspecified number of customers.
Laura is going to speak to you.
如果不是我把你变成这个样子，你都不知道你自己是母的。
打死你！
哎呀呀！
进使前往吴越，欲将这一变故告知吴鸾。不料，叔叔派出诛杀吴鸾的羽林卫，竟紧随其后。
ห้าครั้งว่าแบรนด์เลโน่มาเซฟจนเลือดออกด้วยซ้ำไปไม่เสียประตู
เฮริสัน ได้เปิดนะครับ เปิดมาเสาแรกเปลี่ยนทางไปขวา แล้วก็เลโน่รออยู่แล้วครับ
ผมทำห้องเช่ารายวันและรายเดือน ก่อน ช่วงโควิดจะมานะครับ ในห้องพักผมก็จะมีบริการทีวีและเคเบิลทีวี ไว้ให้กับลูกค้า หรือคนที่พักที่นี่แล้วก็จะได้เพลิดเพลินดูหนังฟังเพลง ดูข่าวนะครับ ได้ทั้งวัน ทั้งหมด สิบ ห้องนะครับ สิบ ห้องก็เดือนหนึ่งประมาณพันกว่าบาท พันนิดๆนะครับ ก็ พอโควิดมาที่นี่ก็ไม่มีลูกค้า ก็เลยทำให้ผมตัดสินใจยกเลิก บริการ เคเบิลทีวีไปนะครับ ทีนี้ บังเอิญมีลูกค้า กลับเข้ามาใช้บริการ ผมก็เลยต้องหาวิธีการ นะครับ บริการ ทีวีในห้องให้ลูกค้าเหมือนเดิม หาวิธีการนะครับ ให้แขกได้ ดูภาพยนตร์หรือดูข่าวเป็นภาษาของเขาด้วยนะครับ เดินออกไปที่ห้างแห่งหนึ่งนะครับ ก็ไปดูทีวี ก็ไปเจอทีวีสมาร์ท ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นทีวีรุ่นใหม่ที่รับ Wi-Fi ได้นะครับ สามารถเข้าดู YouTube ได้ ผมก็เลยเข้าไปเช็คราคา ขนาด สี่สิบสอง นิ้วขึ้นไป ก็ราคาอยู่ที่ประมาณหมื่นนิดๆนะครับ หมื่นกว่าบาทขึ้นไป ผมก็เลย มาหาวิธีการครับ ก็ไปเจอ ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งครับ ซึ่ง เราเรียกว่า เอ็ม ไอ Stick ครับ เอ็ม ไอ Stick ที วี ซึ่งตัวนี้ใช้งานง่าย นะครับ สามารถ ทำทีวีบ้านปกติ ของเดิมนะครับ ให้เป็นทีวีสมาร์ทได้ ด้วยงบประมาณ จ่ายครั้งเดียวจบ ผมก็เลยซื้อมาใช้ นะครับ ก็รู้สึกว่าสะดวกสบายดีครับ ก็เลยนำไอเดียนี้มา แชร์ให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในอาชีพเดียวกันผมนำไปแก้ปัญหาได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันดูอะไรได้บ้างนะครับ เอ็ม ไอ Stick เป็นอุปกรณ์ขนาดเล็กไม่ใหญ่ครับ ดูได้ที่ มุมด้านล่างซ้ายมือของจอนะครับ เมื่อซื้อมาแล้วในกล่องจะบอกวิธีการติดตั้งง่ายๆนะครับ แล้วก็มาใช้กัน ตอนนี้ผมเปิดหน้าจอนะครับมาแล้ว แล้วก็เลื่อนนะครับไปที่เมนู YouTube เห็นไหมครับ เราก็สามารถที่จะเลือกดูอะไรก็ได้นะครับ ในนี้มีให้ดูเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นเพลง ข่าวสาร หนัง ภาพยนตร์ นะครับ หรือรายการวาไรตี้ตลก มีทุกอย่างเหมือน YouTube เช่นเดียวกันกับที่คุณเล่นอยู่ในมือถือครับ ทีนี้เรามาดูว่าถ้าเราจะเลือกเมนูนะครับ เราจะเลือก มาที่เมนูเพลง ก็จะมีเพลงขึ้นมาให้เราเยอะแยะเลย นะครับ ถ้าเลือกข่าวสาร ก็จะมีข่าวสารประจำวัน เห็นไหมครับ เนชั่นทันข่าวมีหมดครับ เราสามารถดูได้หรือว่าจะเล่นเกมก็ได้นะครับ ซึ่งก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งในช่วงเวลาที่นะครับลูกค้าพักอยู่ในห้องของเรา วิธีการค้นหาอีกวิธีหนึ่ง อันนี้เป็นเมนูภาษาไทยนะครับ เราไปที่รายการค้นหา แล้วก็เลื่อนไปนะครับว่าเราต้องการอะไรนี่เป็นเมนูภาษาอังกฤษได้นะครับ หรือ รุ่นนี้เนี่ยนะครับ สามารถใช้ voice ได้ คือใช้เสียงพูดลงไปได้ครับ เช่นเราอยากดู ภาพยนตร์ฝรั่ง มาที่เมนู voice นะครับ ดูหนังฝรั่ง เห็นไหมครับ สะดวกสบาย เราอยากจะดูเรื่องไหนนะครับ ไม่ซ้ำ เพราะใน YouTube มีให้เราเลือกเยอะ ฟรีด้วย ง่ายๆครับ ผมว่า อันนี้นะครับ ผมใช้แล้วสะดวกดีเลยนำมาแชร์ให้กับเพื่อนๆที่ทำอาชีพเดียวกันครับ ได้แก้ปัญหาไม่ต้องใช้จ่ายประจำทุกเดือน ผมว่าอย่างน้อยนะครับก็เป็นการ ฟิกคอร์สให้กับเราได้ครับว่า โดยไม่ต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายทุกๆเดือน
ต่อเนื่องควบคู่กับวิกฤตการณ์น้ำมัน สงครามเดือดระอุทั่วทุกแห่ง เวลาของการปฏิวัติ การลอบสังหาร และปฏิบัติการโจรกรรม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ จะไปโผล่แถวเมืองไทยนะแกเอ้ย
เฮ้หนูทำอะไรอยู่ ฉันซื้ออาหารเม็กซิกันอย่างหรูเลี้ยงแก แกก็ดันเลี้ยงหมาอยู่ได้
หรูตายอะป๋า